You ask me why I'm distant. I'm waiting for another call. You need to stop.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ในงานนะคะก็จะมีนิทรรศการนะคะของคณะและเอกต่างๆนะคะ ส่วนบรรยากาศในงานก็จะมีน้องๆนะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ เข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าบรรยากาศในงานมีอะไรกันบ้างและคณะต่างๆเขาได้จัดนิทรรศการอะไรกันบ้างค่ะ เข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ
You ask me why I'm distant. I'm waiting for another call. You need to stop this wishing. Aren't you listening to me at all? I told you more than once, baby, the reasons why I had to leave. No, you can't change my decision. Like you never gave me what I needed. One and one ain't two anymore. Don't have to hang outside my door. No, it just don't feel like before. You need to move on, 'cause I have another vision. I need no recognition. All I want is you to know that I'm sorry. Yes, I am. This is not what I expected from the start. Yes, I know we had some good times. For you trying to slow.
ตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่สตูดิโอนิเทศศาสตร์นะคะ ที่เราเห็นอยู่พวกพี่ๆนี่นะคะ ก็คือฝ่ายเสื้อผ้าและแต่งหน้านะคะ ส่วนทางด้านขวามือของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นประตู เพื่อที่จะให้น้องๆเข้าไปแต่งตัวก่อนที่จะเข้าไปในห้องสตูด้านในเพื่ออัดรายการค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะคะว่าทีมงานของวิทยุโทรทัศน์เขาทำงานกันยังไงค่ะ เพลงไหม
สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่น้อหรือแม่นไป
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะกับงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมงานนิทรรศการแห่งนี้นะคะก็มาได้นะมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคมนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็หมดหน้าที่ลงแล้วนะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ